สวัสดีครับทุกคน คลิปนี้ก็เป็น เป็นงานปลุกซากอีกแล้วนะครับ ซึ่งเราจะเห็นว่าไอ้ที่เห็นอยู่เนี่ยเป็นซากรถบังคับจริงๆคือไม่มีล้อไม่มี ไม่มีล้อไม่มี รีโมทนะครับแล้ว body ก็จะมีความเสียหาย attack มาแตกมาแบบเยอะเลยนะครับ แล้วก็นี้เสา body นะครับ ตัวนี้เป็นรถสเกลหนึ่งต่อสิบนะครับเป็นรถ Bigfoot นะครับ คือเป็นรถปีเก่ามากๆเลยนะครับจากค่าย High Boxing นะครับ คือถ้าต้นคลิปทุกคนก็คือจะรู้แล้วมันคือ High Boxing ที่เป็น Bonzer ในอดีตเนี่ยสักสิบกว่าปียี่สิบปีที่ผ่านมาเนี่ยนะครับ High Boxing ก็จะทำรถออกมาที่แบบค่อนข้างไปคล้ายกับทามิยานะที่เป็นอย่างตัวเนี้ยก็จะคล้ายกับทามิยาที่เป็น ที แอล ศูนย์ หนึ่ง นะครับ ซึ่งไม่รู้เหมือนกันว่าทำไมออกแบบมาเป็นแบบนี้แต่ว่ามัน มันแทบจะเหมือนกันเกือบทุกจุดเลยอะครับ ที่ตัวเนี้ยที่ผมได้มาเนี่ย body เขาแตกเรียบร้อยไปแล้วนะครับ ชำรุดมานะฮะ ก็เราคงยก body ออกแล้วก็เปลี่ยนใหม่แน่นอน ด้านในเนี่ย คือ ทามิยาเนี่ยเขาไม่มีบัคเอ่อบิ๊กฟุตที่เป็น ที แอล ศูนย์ หนึ่ง เขาจะมีแต่ buggy ที่เป็น ที แอล ศูนย์ หนึ่ง นะครับ แล้วก็มีเป็น ที แอล ศูนย์ หนึ่ง ที่เป็นตัวถังแบบ อาร์ เอ นะครับ ใช่ไหม หรือ แอล เอ วะ เป็นช่วงล่างแบบพิเศษอะผมจำรายละเอียด detail ไม่ได้แล้วนะครับคือตัวนั้นราคาสูงด้วยแล้วผมก็ไม่มีโอกาสได้รถมาเล่นนะครับ ตัวช่วงล่างเนี่ยของ ที แอล ศูนย์ หนึ่ง เนี่ยเขาจะใช้แบบโช้คสั้นแบบเหมือนรถ touring ปกตินะครับ แต่ว่าคันนี้เขาออกแบบมาเป็นบิ๊กฟุต ปีกนกก็จะออกยาวเพิ่มขึ้นกระดูกหมาก็จะยาวนะครับ arm บนก็จะยาวกว่าปกติแต่อื่นๆเนี่ยก็คือเหมือนเดิมเหมือนเหมือน ที แอล ศูนย์ หนึ่ง ปกติเลย เนี่ยจะมีแค่ส่วนนี้เท่านั้นเองที่มันจะแตกต่างนะครับ อ่า speed เนี่ยเขาจะใช้เป็น speed แบบสองสายนะผมไม่แน่ใจว่ามีถอยเอ่อมีมีเบรกหรือเปล่า แต่จะเป็นเดินหน้าถอยหลังนะครับ ซึ่ง มันมันก็พอวิ่งได้มั้ง ผมก็ไม่แน่ใจว่าว่าเจ้าของเก่าคือเขาเจ้าของเก่าเนี่ย test มาแล้วนะครับคันนี้ผมได้มือสองมา เจ้าของเก่าเขา test มาแล้วมันใช้งานได้นะแต่ผมก็ไม่รู้ว่ามันใช้ได้จริงๆหรือเปล่าเดี๋ยวต้องลองมาวิ่งดูทดสอบดูนะครับ ตัวแบตเตอรี่เนี่ยจะเป็น sub C แบตเตอรี่นะครับใส่ช่องนี้ แล้วก็มีอะไรอีกอ่า pinion ที่ให้มาเป็นสิบเก้าฟันนะครับมันจะใส่ได้เป็นสิบเก้า ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสามอันนี้เขาใส่สิบเก้ามา ก็ต้นสุดๆเท่าที่โครงมันจะใส่ได้ซึ่งก็สมควรอยู่นะเพราะว่าเดี๋ยวเราจะเป็นมันเป็นรถแนวบิ๊กฟุตไง ใส่เฟืองปลายใส่ไม่ได้นะครับต้องใส่เฟืองต้นสุด ไม่งั้นเดี๋ยว มันจะไปลงภาระที่ speed นะครับ speed มันจะไหม้ได้ ถ้าเราใส่มอเตอร์เอ่อใส่ pinion ที่มันปลายๆอะไรเงี้ย เอ่อมีอะไรอีก เท่าที่ดูเบื้องต้นเขาให้มาเป็น ลูกปืนนะครับ อย่างตรงนี้ก็เป็นลูกปืนแล้วนะครับ ลูกปืนล้อ มอเตอร์มีให้มาแล้ว มี servo มี speed มา แต่ว่าไม่รู้ว่าใช้งานได้ไหมระบบไฟนะครับ ลูกปืนที่เห็นก็จะมีอยู่ด้านนอกเนี่ยครบๆนะ ทั้งสี่ล้อ ส่วนอื่นๆยังไม่ได้ทำการแกะนะครับ โช้คอัพใช้งานได้อยู่นะครับ แต่ดีไหมก็ ไม่น่าจะดี เพราะว่ามันน่าจะ ผมคิดว่านะ มันน่าจะเป็นโช้คลม ไม่ใช่โช้คน้ำมัน ดูจากสภาพแล้วนะครับ น่าจะเป็นโช้คเดิมของตอนนั้นเลย ดุมล้อไม่ได้ให้มานะครับ เดี๋ยวตัวนี้เราต้องหาดุมล้อมาใส่เพิ่มเอง แต่ดุมล้อก็ไม่ได้ราคาสูงครับ ตัวนี้ก็ราคาไม่แพง ประเด็นก็คือยัง ต้องซื้อล้ออยู่ เพราะว่า เขาไม่มีให้มา ซึ่งล้อของ Bigfoot เนี่ย ราคาก็จะรุนแรงหน่อยนะครับ ราคาก็น่าจะ เจ็ดแปดร้อย ซึ่งน่าจะ เท่ากับราคาตัวรถ คือคันนี้ได้มาราคาไม่เกินพันนะครับ ถ้าเราบวกล้อเข้าไป คันนี้ก็คือเกินพันแน่นอนนะครับ พัน พันเจ็ด เห็นน่าจะ น่าจะเรทนั้น ถ้าเป็นล้อมือหนึ่งนะ ก็น่าจะบวกไปอีกประมาณสักพันเจ็ดได้อยู่ เพราะล้อมันก็ประมาณ เจ็ดแปดร้อยได้อะ อืม ยังมีส่วนอื่นๆอีกอย่าง body เนี่ยก็ใช้ไม่ได้นะครับ body มัน แตกหมดแล้วนะครับ ก็จะต้องเปลี่ยน body แน่นอน น่าจะใช้ได้แค่ตัวชัสซีนะครับ สอบยุทธ body ให้มานะครับ ก็แข็งแรงดีอยู่นะ อืม ไม่ หักไม่งออะไรเท่าไหร่ ตามสภาพการใช้งานก็น่าจะโอเคอยู่ มีตัว รอง กันกระแทกกันสีร่อนของ body ให้มาด้วย นี่ ก็ น่าจะ น่าจะออกมาดีนะ คันนี้ยังไม่ได้ทำการรื้อนะครับ ก็เลยไม่ไม่รู้ว่าจะ อธิบายรีวิวอะไรตรงไหนเพิ่มเติม แต่ตอบได้แค่ว่าสมัยก่อนเนี่ย คือตัวนี้เป็นตัวหนึ่งที่ฮิตนะครับ มีหลายเวอร์ชั่น ถ้าเทียบกับสมัยนี้เนี่ย อย่างอย่างอะไรดีอะแมกมาแล้วกันอะ อย่างแมกมาเนี่ย คนเล่นกันเยอะใช่ไหม ไอตัวเนี้ยก็พอๆกันครับ สมัยก่อนคนก็คิดเหมือนกัน ฮิตเล่นพอๆกับการเล่นแมกมาเลยอะ ในสมัยนี้เลยอะ คือรถมัน รถมันมีข้อดีคือเขาใช้อะไหล่ร่วมกันกับทามิยาที่เป็น ที แอล ศูนย์ หนึ่ง มันก็จะทำให้อะไหล่อ่ะมันไม่ไม่เดือดร้อนในการเล่น นะครับ ก็หาอะไหล่ง่ายอะไหล่ถูก ที แอล ศูนย์ หนึ่ง ก็เหมือน ที ที ศูนย์ สอง ปัจจุบันนี้แหละ ที่เล่นเล่นกันคืออะไหล่หาง่ายอะไหล่ถูกนะครับ ปัจจุบันเนี่ย ที แอล ศูนย์ หนึ่ง เองไม่มีผลิตรถออกมาแล้วนะครับ เท่าที่ผมเห็นนะ ไม่มีแล้ว แต่ว่ายังมีอะไหล่ให้เบิกได้อยู่นะครับ เพราะว่าอะไหล่หลาย ๆ ตัวก็ยังใช้ร่วมกับตัวอื่น ๆ ได้อยู่ แต่อย่างที่บอกว่าตัวปีกนกเนี่ยเขาเขาไม่มีตัวนี้มาขายนะครับ ฉะนั้นเนี่ยมันจะลำบากถ้าปีกนกมีปัญหา ผมไม่แน่ใจว่าไปเอารุ่นไหนมาใส่ได้บ้าง เพราะว่า ที แอล ศูนย์ หนึ่ง มันไม่มีปีกนกยาวๆแบบนี้ขายนะครับ ตัวเนี้ยมันไม่มี แต่ถ้าเป็น mainframe มีขายอยู่ เพลาแต่งที่เป็นคาร์บอน เหมือนจะเคยเห็นนะ ส่วนระบบลูกปืนทั้งหมดก็ยังมีขายตามปกตินะครับ Tower Choke เนี่ยเขามีตัวชุดอลูมิเนียมที่เป็นตัวดาม Tower Choke แล้วก็ เอ่อ อันนี้ไม่ชัวร์ ตัวกันโคลงเนี่ยเหมือนจะเห็นผ่านๆนะ ไม่แน่ใจว่ามีขายชัวร์ๆหรือเปล่า แต่เหมือนจะเห็นผ่านๆในชูปี้ แต่ว่าพวกแชทซีชุดเกียร์เนี่ย เห็นอยู่ว่ามีแน่ๆในชูปี้ นะครับ ฉะนั้นก็ไม่ไม่น่าซีเรียสมากพวกนี้อะไหล่ต่างๆก็ หามาใช้ได้นะครับ ฉะนั้นถ้าใครสายปั้น เห็นว่าลดราคาตัวเนี้ยไม่คือถ้าเห็นว่าสภาพมันยังพอได้อยู่ราคาไม่เกินพัน อยากจะเอามาปั้นก็ได้นะ ได้อยู่นะครับ เหนื่อยหน่อยในเรื่องของราคาอาจจะสูงนิดนึงเวลาปั้นเสร็จ แต่ว่า สมรรถนะรถค่อนข้างดีนะครับ performance ค่อนข้างดี แล้วก็อะไหล่ต่างๆ เรายังสามารถเบิกได้มีอะไรให้เล่นนะครับ จะเห็นว่าช่วงนี้ผมเอา HBX มานะครับ นี่ก็เป็นคันที่สองแล้ว จริงๆ ก่อนหน้านี้ก็มี HBX ที่เป็น จริงๆ มันเป็นค่ายเหมือนค่ายพี่ค่ายน้องกันอะมันคือ เอช แอล อะไรเงี้ย มันเป็นค่ายที่ดีลกันอยู่นะครับ อันนี้คือเจ้าของที่เป็นเจ้าของร้านเขาบอกมานะ มันเป็นค่ายจีนที่แบบ คล้ายๆกัน คือ เอช แอล HBX เอช วาย เนี่ยเขาจะไม่ได้ทำรถของตัวเอง เขาจะเหมือนเหมือนไปก๊อปปี้ชาวบ้านเขามาขายอะไรเงี้ย แต่ก็ไม่ใช่แบบจะเรียกว่าก๊อปปี้ร้อยเปอร์เซ็นต์เพราะบางอย่างมันก็ดีไซน์ใหม่ ก็อย่างที่บอกครับ อย่างปีกนกเนี่ย ก็ดีไซน์ใหม่ เพียงแต่ว่าตัว mainframe กลางเนี่ยเขาใช้ของค่าย ที แอล ศูนย์ หนึ่ง ที่เป็นทามิยามา คือมันมันเหมือนมากอ่ะ คือ มันเหมือนมากอ่ะ ต้องยอมรับว่ามัน มันก๊อปปี้มาแหละ อืม หรือจะใช้คำว่าอะไรดี ได้แรงบันดาลใจมาก็ได้อะ ถ้าไม่อยากใช้คำว่า copy ก็แรงบันดาลใจก็ได้ครับ แต่ว่าเราก็เห็นกันอยู่นะ แต่ว่ามันผมก็ไม่ได้ตำหนิว่ามันดีหรือไม่ดีนะ จริงๆมันอาจจะดีก็ได้ เพราะว่ามัน อะไรมันหาง่ายดีอ่ะ เออ มัน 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 คือมันเป็นข้อดีคือ ถึงแม้ว่ามันจะเป็นงานที่แบบดีไซน์คล้ายกันมากๆอะไรเงี้ย แต่ว่า มันอาจจะบางอย่างที่มันใช้ด้วยกันไม่ได้อย่างเงี้ย แต่หลายๆอย่างก็ใช้ด้วยกันได้ มันก็ดีอะครับ ก็วันนี้น่าจะประมาณนี้แหละ เอามารีวิวให้ดูก่อนนะครับ ว่า จริงๆตัวนี้รับเข้ามา ร่วมเป็นอาทิตย์อาทิตย์แล้วแหละ แต่ว่ายังไม่มีเวลามานั่ง รีวิว แล้วก็ยังไม่มีเวลามาแกะชิ้นส่วนตรวจเช็คนะครับ ก็คร่าวๆก็คงประมาณนี้แหละ ไม่น่าจะมีอะไร เพราะว่ารถดูแล้วมันค่อนข้างจะสมบูรณ์อยู่นะ คือ คือค่อนข้างครบอะ อืม แทบจะไม่ขาดอะไรนะครับ ก็น่าจะแค่แบบ ทำสะอาดคลีนนิ่งใหม่ แล้วก็ติดตั้งอุปกรณ์ที่ขาดให้ให้ครบนะครับ อืม เปลี่ยนอุปกรณ์ที่เสียหายชำรุดบางส่วนออกไปอะไรเงี้ย แต่ว่าเท่าที่ดูตอนนี้ ยังไม่เห็นนะ จะมีแค่ body นั่นแหละ ที่แตกมากๆนะครับ ก็อาจจะเอา body ของตัวอื่นมาครอบแทน เดี๋ยวดูอีกทีหนึ่ง เพราะว่าอันนี้มันแตกยับเลยอ่ะ มีสวิตช์ด้วย ไม่รู้ใช้ทำอะไร หรือหรืออ๋อ มันมันมีไฟ มันอาจจะไว้ใส่ ใช่ไหม มันเป็นสายไฟ ไฟแสงสว่าง อาจจะเป็นไปได้ แต่ว่าไม่ ไม่น่าเอามาใช้ มันดู <laughs> เละเทะมากเลย งานมันดูแบบเละเทะอะ ทากงทากาวมา <laughs> คือไม่ใช่ทางผมเลย เอาจริงงานแบบ แบบนี้นะ อืม มันดูไม่เรียบร้อยอะ ก็เดี๋ยวปล่อยผ่านไปก่อนนะครับ โอเค คลิปนี้เดี๋ยวจะยาวไปครับ ก็สั้นๆประมาณนี้สิบกว่านาทีละ ก็เอามาให้ดูกันนะครับ กับรถตัวฮิตๆในอดีต สำหรับเด็กยุค เก้าสิบ น่าจะคนเล่นรถบังคับ น่าจะเคยเห็นเคยเล่นกันมาบ้างกับ ค่าย HBX ที่เป็น bonzer เวอร์ เวอร์ หนึ่ง นะครับ เป็นเวอร์ชันหนึ่ง เวอร์ชันสองเขาจะเป็น tower แบบอลูมิเนียมไง อันนี้เป็นเวอร์ชันหนึ่ง ไงก็ เดี๋ยวถ้าทำเสร็จแล้ว เดี๋ยวเอามารีวิว ให้ดูอีกที หรือ หรือไม่แน่เดี๋ยวผมรื้อเสร็จแล้วเดี๋ยวผมอาจจะทำรีวิวสรุปว่ามีอะไรเสียบ้างต้องอัปเกรดอะไรบ้าง แล้วค่อยว่ากันอีกทีนึง เออ แบบนั้นดีกว่า เดี๋ยวจะทำแยกๆเป็น เริ่มต้นรื้อเสร็จทำเสร็จประมาณนี้ดีกว่า สาม อี พี น่าจะ น่าจะเพียงพอแล้วต่อรถหนึ่งคัน โอเค ถ้าใครมีรถรุ่นนี้อยู่นะครับ อยากจะสอบถามอะไรก็ทักมาถามได้นะครับ หรืออยากจะเอามา modify เอามาซ่อมก็แจ้งเข้ามาได้นะครับ อะไหล่ตัวนี้ยังหาได้อยู่นะในไทย ไม่ได้ยากมาก จริงๆต้องบอกว่าตัว Copy Tamiya เนี่ย สบาย อะไหล่หาง่าย คาเซโมโต้บางทียังหายากกว่าเลย โอเค ไปก่อนครับ ไงก็ขอบคุณที่เข้ามารับชมนะครับ ถ้ามีประโยชน์ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ ถ้าชอบก็กดไลค์ให้ด้วย แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะครับผม ไปแล้วครับ บ๊ายบายครับ